อเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ มาอยู่กับการเปิดกาชาเกม linerangers กันอีกแล้ว ซึ่งครั้งนี้เนี่ย มีคริสต์มาสเข้ามาใหม่นะ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ลงแล้วคลิปมันเพิ่ม rate ไปแล้ว แต่จริงๆก็ ตอนที่อัดนะมันยังไม่เพิ่ม ไม่งงใช่ไหมตอนที่มาอัดมันยังไม่เพิ่ม แต่ว่า มันเพิ่งมาเพิ่ม rate ตอน 4 ทุ่ม แต่ตอนที่อัดก็คือหลังก่อนหน้านู้น คลิปอาจจะลงพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าเราเนี่ยมีสองเป้าหมายนั่นก็คือหนึ่งแหละ แน่ๆแหละก็คือการลั่นตู้เกียร์คริสต์มาสแน่นอน 3,000 รูบี้ กับอีกแบบหนึ่งระหว่างทางก็คือเราก็จะเอาแวะเอาคริสต์มาสบินด้วยเหมือนกัน เรามาดูดีกว่าว่า ID นี้เราจะโอเคหรือว่าเราจะเป็นยังไง เรามาขอเริ่มลำจากการแบบเปิดตัวไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอ้โหใบแดงใจคอไม่ค่อยดีเลยอย่างเงี้ย อัศวินไม่ดีแน่นอน เป็ดน้อยว่ะ รอบนี้อยากกินปลาหมึกว่ะเฮ้ย ปลาหมึกมาดิ ไม่ได้ว่ะ เขาต้องยอมรับนะว่าปลาหมึกครั้งนี้แลดูเดือดมาก น่าสนใจสุดๆไปเลย แต่ไม่ออกครับ เสียตุยไม่ เอ้ย ออกเฉยว่ะ โอเค ไป ตัวกาชา เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ มาเริ่มกาชากัน สุ่มคริสต์มาสได้เลย มาดอกแรก ดูซิว่าจะได้อะไรดอกแรก มา คริสต์มาสชิ้นแรกจะเป็นอะไร โอเค เปิดมาครั้งแรกก็เละเลย เสื้อ ไม่เหลือชิ้นดี มา ไปกันต่อนะ รอบสอง มา โอ้โห เอ้ย โอเค คริสต์มาสออก3แลมาดีอยู่ ถ้าเกิดว่ากระดิ่งคริสต์มาสออกเยอะแล้ว เราเนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปแบบหาอัพมืดอะไรแทนประมาณนี้ คิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะ กระดิ่ง2ชิ้น กระดิ่ง3ชิ้น โอเค ไป ขอกระดิ่งจบๆช่ำๆเลย มากระดิ่ง3นะ ถ้าเกิดกระดิ่งมาสัก6นี่น่าจะพอแล้วแหละ กระดิ่ง4โอ้โห เทียนหันษาอีกแล้ว กระดิ่ง4วะ ครั้งนี้แลดูออกค่อนข้างง่ายนิดนึง ง่ายพอสมควรเลยล่ะ มาเปิดกันต่อครับ ง่ายนะแต่ไม่ใช่กระดิ่ง รอบนี้กระดิ่งก็ยังไม่ออก อาจจะยังนะ เดี๋ยวนะสงสัยอ่ะ อันนี้มันนับเป็นเพิ่มเรท เอ้ยเพิ่มมานับเดิมนับเหมือนเดิมเป๊ะเลย นับเป็นเพิ่มเรทของอัพมืดอยู่ มาโอเค ไปกันต่อ วับ โอ้หุย แสบจี๊ดบอกเลย เอาไงอะเอาไงอะดีกดข้ามสักรอบหนึ่งโอ้โหเกือบอีกนิดเดียว กระดิ่งมาอีกแล้วครับผม มาพักมาเปิดตู้ของภูกันบ้างนะ มาไปกันต่อไม่เอาเตียวฮุยสิไม่ขำนะจะทีอย่างงี้ไปโอ้โหเอ้ยออก2ตัวครับจัดมา โอ้โห มือมาว่ะเฮ้ยรอบนี้ อาจจะได้เห็นการรีวิวเกิดขึ้นนะเนี่ย อาจจะได้ลองเล่นก่อนแล้วค่อยขายทิ้งนะไอดีเนี้ย ดูทรงแล้วนะ ปั๊บว่ะไม่ออกว่ะ แต่ออก2ตัวถือว่าโอเคแล้วมาแลดูดี โอเคปะมาไปกันต่อ ทุกการเปิดกาชาแต่ละรอบคือเราดวงเกลือเหมือนรอบนี้เรามามือค่อนข้างจะดีนะเกี่ยวกับตัว แต่กาเกียร์เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเป๊ะนะ โอเคปะกลับไปตู้คริสต์มาสเหมือนเดิมฮะ อุ้ยเป็นไม่ได้ฮะ ภู2ตัวเนี่ยถือว่าดีแล้วนะ เพราะว่าจะได้ทำเป็นพร1ด้วยในตัว ไปกันต่อ โอ้โหคาถาเนี่ยเราค้นล้นคลังมากเลยนะตอนนี้ กระดิ่งคือไม่ค่อยอยากจะออกเลยนะ กระดิ่งแค่ชิ้นเดียวพอจะประทับใจมากพอแล้วจะไม่เรียกร้องอะไรเลยกระดิ่งแค่ชิ้นเดียว โอ้โห ไม่ให้เลยว่ะ เอาเราสุดทุกทางว่ะงานนี้วงการเกมนี้ แหมเอาจนได้สิ สุดทุกทาง โอ้ย กระดิ่งเถอะโอ้โห นี่เราจะไม่จากกันอย่างสงบใช่ไหม เอาไปย้อนกลับไปตู้พูสักหน่อยดิ คงจะไม่ออกมาแล้วนะ เกิดออกมาก็อุ้ยเวอร์บอกเลย เวอร์มากๆว่ะ เครมปะหลีเลยว่ะ อันนี้เราจงใจกดข้ามรัวๆอยู่แล้วนะเพราะว่า เรารู้สึกว่าเปิดปัจจุบันเนี่ยกดข้ามรัวๆจะดีกว่า โอเค เราคงจะไม่ได้ปะ เพราะงั้นเราเปลี่ยนตู้บ้างนิดนึงแล้วกันรีโอนาจิตดาวไปเราไม่ต้องการเลยนะตัวนี้เอาออกไปได้นะอุ้งเท้าโอ้โห หนักว่ะ แปะ ไม่ได้จริงว่ะทุกคน ไปกันต่อ โอ้โหไม่ออกจริงๆแม่ โอ้โห ค่อนข้างหนักว่ะ เฮ้ย แม่งเป็นไปได้3ตัว ว่ะเฮ้ย เอาดี มึงล้อกูเล่นมาเนี่ย กูไม่ได้ฝันไปใช่ปะ แป๊บนึงขอหยิกแก้มตัวเองเจ็บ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  เจ็บไม่ได้ฝันไปอ้าวกูเผลอขิงแล้วเนี่ยโทษที แหมมาซะขนาดนี้ ปะ ปิดคลิปได้แล้วมั้งเปลี่ยนจากการสุ่ม กาชาล่าคริสต์มาสกลายเป็นการสุ่มล่าภูแทนแล้วตอนเนี้ย ที่ผ่านมาคือตัวออกล้วนๆเลยนะ โอเคกระดิ่งมาครบเครื่องเรียบร้อย ไปสำหรับลาเกียร์เราคิดมาจะคิดที่พอแล้วไปอีก3รอบเราขอลั่นตรงนี้แล้วกัน เราขอลั่นตรงที่เกียร์อัพมืดแล้วกันมา ไปกันต่อครับ ไม่ออกว่ะทุกคน แต่ว่าแค่จริงๆแค่ภู4ตัว โอ้โหสุดยอดมาก ดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าพร1ถึงพร4มันจะได้อะไรบ้าง มาเปิดกาชารอบสุดท้ายแล้ว มากุ้มกุ้มมากุ้มกุ้ม อุ้ยเรียบร้อยแสบจี๊ด แหมใครทำภูคุ้มเลยเนี่ยภูหุ่น ภู9ดาวแม็ก พร4สุดยอดไอ้พร3ไม่ใช่พร4แต่แค่นี้ก็ถือว่าสุดแล้วแหละจริงๆนะไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย สุดยอด อุ้ย แหมวันนี้ถือว่ามาดีมากๆเลยนะ เอามาแถมเลยสิ อาเนียจะเปิดออกหรือเปล่าไม่เอาแล้วงานนี้ อาเนียยังก่อนนะอาจจะยังนะตอนนี้ อาเนียไม่ออกเลย ว้า มา 1 3ครั้งนะ 2 3ปั๊บไป โอ้โห ตื้นตันว่ะ บอกตามตรงตื้นตันใจมากอะรอบนี้ ของวงการเกม LINE Rangers คือตื้นตันใจสุดๆ ถือว่าเกียร์ที่ผ่านมาที่ว่ามันเกลือเนี่ย ว่าหายกันเลยนะรอบเนี้ย ถือว่าได้ล้างบางเลยอะ วันนี้อารมณ์ดีว่ะ โอ้โหย มา ขอดูให้ชื่นใจหน่อยดิโอ้ย กูไม่ได้ตาฝาดซะด้วย ดูที่ค่าพรเป็นไงบ้าง โอเคไป ดูซิอุ้ย สุดยอด เดี๋ยวอาจจะได้ไปขายหรือว่าอาจจะได้ไปเล่นเองก็ลองรอดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความสามารถแรกก็คือระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงจะฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ทุกครั้ง โจมตีบอกโอ้ได้อยู่แต่ไม่ค่อยชอบอะไร อันนี้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ดีมากแล้วก็อันนี้เพิ่มพลังชีวิต เสียดายอะมาถึงแค่พรเนี่ยพรสองพรสามอะ ถ้าเกิดปลดล็อกอีกพรหนึ่งอุ้ยมึงกระต๊อบโคตรกระต๊อบแบบแทบแหกอะบอกเลย ตีทีแหกแน่นอนกระต๊อบเนี่ย เอาเป็นว่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบายนะครับ